สวัสดีค่ะ วันนี้ OR พาตะลอนนะคะ เราออกทริปกันอีกแล้ววันนี้ เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ วันนี้เราจะไปนอนที่บ้านเพนะคะ
ระยอง
ระยอง คืนนี้เราจะนอนในรถนะคะ ซึ่งเป็นบ้านหลังที่สองของเรานะคะ เสร็จแล้ววันพรุ่งนี้เราติดต่อรีสอร์ทไว้แล้วนะคะ เราจะนอนที่อภิญญารีสอร์ท
บาง
นะคะ บางสะเรนะคะ
พัทยา
ทริปนี้บรรยากาศการเดินทางอึมครึมนะคะ แต่คิดว่าก็เป็นบรรยากาศหนึ่งที่เราชอบนะคะ
ไม่ร้อนไง
ไม่ร้อนด้วยนะคะ
ครับโดนฝนมาแล้วรอบ
ไว้มีอะไรดีๆ สวยๆ เราจะถ่ายภาพมาฝากนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามค่ะ
ก็มาถึงแล้วนะครับ สวนพฤกษศาสตร์บ้านเพนะครับ ที่หาดสวนสน จังหวัดระยองนะครับ เราจะไม่รีวิวสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพเท่าไหร่นะครับ เพราะเราเคยมาคราวที่แล้วและรีวิวไปแล้ว แต่เราอยากจะบอกว่าตรงสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพเนี่ย ตรงด้านหน้าของสวนเนี่ยจะเป็นหาดสวนสนนะครับ มีบรรยากาศที่ไปนั่งชิลๆนะครับ สบายๆ รับลมเย็นๆ ในหน้าร้อนอย่างนี้ เราสามารถนำรถนะครับที่เรานำมาเนี่ยไปจอดได้ที่ริมหาดได้เลยนะครับ สะดวกสบายกับบรรยากาศดีมากนะลมเย็นสบายๆ เหมาะกับการพักผ่อน
Blush and smile you give. You're just so stunning.
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you. Yeah.
เช้านี้เราพากันมาแวะที่ชายหาดแม่ลำพึง ระยองใกล้ๆกันนะครับ เป็นชายหาดที่กว้าง ใหญ่มากนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามมาก เรามาพักที่นี่ก่อน ค่อยเดินทางไปต่อที่อภิญญารีสอร์ท บางสะลีนะครับ